กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมออฟ Gizman Gadget นะครับสินค้าที่จะมา review วันนี้ก็คือเครื่องฟอกอากาศพกพา AirTamer รุ่น A320 นะครับจากร้าน Gizman Gadget ศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ของคนรัก Gadget ทุกคนนะครับมาดูดีกว่าครับว่าสินค้าภายในกล่องว่ามีอะไรบ้างมีสายชาร์จไมโคร USB 1 เส้นมีคู่มือ 1 เล่มนะครับมีเคส 1 อัน AirTamer รุ่น A320 จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีคือสีขาวและสีดำนะครับสเปคของเครื่อง AirTamer รุ่น A320 ปล่อยประจุลบถึง 2 ล้านหน่วยนะครับและยังสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 150 ชั่วโมงใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับยังช่วยลดค่า PM 2.5 ได้กลิ่นอับกลิ่นบุหรี่กลิ่นธูปต่างๆก็สามารถใช้ได้นะครับที่สำคัญตัวปล่อยประจุสามารถเปลี่ยนหัวได้ด้วยในกรณีที่ขาดหรือหมดอายุการใช้งานก็สามารถซื้อได้ที่ Gizman Gadget นะครับใครที่ยังไม่รู้ว่าเครื่อง AirTamer รุ่น A320 เครื่องนี้ใช้งานยังไงไปดู review กันครับโดยหลักการทำงานนะครับเขาจะปล่อยประจุลบถึง 2 ล้านหน่วยจะดักจับฝุ่นบริเวณใบหน้าของผู้สวมใส่ทำให้รู้สึกว่าหายใจสะดวกยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของเครื่อง AirTamer กันนะครับด้านซ้ายเนี่ยคือในโหลแก้วที่มีควันจะใส่เครื่องฟอกอากาศ AirTamer รุ่น A320 เข้าไปส่วนด้านขวาเนี่ยในโหลแก้วจะไม่มีเครื่องฟอกอากาศอะไรเลยเพื่อให้การทดลองครั้งนี้เห็นว่าประสิทธิภาพของเขาทำงานเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่อง AirTamer รุ่น A320 ผมบอกแล้วว่าใช้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับและสถานที่ต่างๆเช่นออฟฟิศรถไฟฟ้าหรือสวนสาธารณะต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะครับใครที่อยากให้ Gizman Gadget review สินค้าชิ้นไหนสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ลิงก์นี้นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ร้าน Gizman Gadget กดติดตามกดกระดิ่งเข้ามากันเยอะๆนะครับหรือกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมออฟ Gizman Gadget ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ